เสือโคร่งไซบีเรีย หรือเสือโคร่งอามู หรือเสือโคร่งจีนเหนือ หรือเสือโคร่งแมนจูเรีย เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกเสือชนิดหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่ยังหลงเหลือเผ่าพันธุ์อยู่มาจนถึงปัจจุบัน เสือโคร่งไซบีเรียมีพันธุกรรมใกล้เคียงกับเสือโคร่งแคสเปียนที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว ผลจากการศึกษาฟิโลจิโอกราฟิกเทียบ DNA ไมโตคอนเดรียจากเสือแคสเปียน และเสือโคร่งไซบีเรียบ่งชี้ว่ามีบรรพบุรุษร่วมกัน เสือโคร่งไซบีเรียมีสีแดงสนิมหรือสีเหลืองสนิม มีลายขวางสีดำแคบๆ ความยาวจากหัวถึงหางโตเต็มที่ยาวได้ถึง 3 เมตร ตัวผู้น้ำหนักจะอยู่ที่ 180-306 กิโลกรัม ตัวเมียจะมีน้ำหนักที่ 100-167 กิโลกรัม เนื่องจากมันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษจึงตกเป็นเป้าหมายและถูกยิงโดยนักล่าหรือนายพรานได้ง่ายๆ เสือโคร่งไซบีเรียเป็นเสือโคร่งชนิดที่มีลำตัวที่ใหญ่กว่าเสือโคร่งชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าแผ่กว้าง กรามใหญ่ ลวดลายน้อย และพื้นลำตัวเป็นสีเหลืองออกมาขาวมากกว่าเสือโคร่งชนิดอื่นๆ สันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะการปรับตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่มีหิมะและความหนาวเย็นอยู่รอบตัว ในอดีตเสือโคร่งไซบีเรียเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่กว้างขวางของทวีปเอเชีย แต่ในปัจจุบันเสือโคร่งไซบีเรียมีแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นป่าพื้นเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนเหนือของเมืองวลาดิวอสต็อกประเทศรัสเซีย ตามแนวชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นทางตอนเหนือ และมีจำนวนเพียง 400 ตัว การทำเหมืองแร่และการทำไม้ในแถบไซบีเรียตะวันออก ซึ่งเป็นถิ่นของเสือโคร่งไซบีเรีย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จำนวนเสือไซบีเรียลดน้อยลง ที่ประเทศจีนในปีพ.ศ. 2533 มีการพบเห็นเสือโคร่งพันธุ์ไซบีเรียในเทือกเขาฉางไป ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจีนในประเทศเกาหลีเหนือ สันนิษฐานว่ายังมีเสือโคร่งไซบีเรียหลงเหลืออยู่บริเวณภูเขาเป็กดู ซึ่งเป็นบริเวณพรมแดนที่ติดต่อเทือกเขาฉางไปของจีน ในเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2550 มีรายงานว่าเสือโคร่งไซบีเรีย 12 ปีจำนวน 4 ตัว ในสวนสัตว์ปิงชุนปาร์คในเมืองเซินหยางมณฑลเหลียวหนิงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนรุมกินซากของเสือโคร่งไซบีเรียตัวหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมานาน 5 ปี ซึ่งพฤติกรรมปกติที่เสืออาจกินซากพวกเดียวกันเอง แต่ไม่มีใครทราบว่าเสือตัวที่ตายนี้ตายมาก่อนหน้านี้ หรือว่าตายเพราะเพื่อนเสือในกรงเดียวกันรุมฆ่า ปัจจุบันเสือโคร่งไซบีเรียพบอาศัยอยู่ในป่าไทก้าของไซบีเรียคาดมีเหลืออยู่ในธรรมชาติราวกว่า 200 ตัว ส่วนในจีนคาดว่ามีประมาณ 14-17 ตัว โดยพบล่าสุดเมื่อปลายเดือนกันยายน พ.ศ. 2557 ในป่าของเขตศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติมณฑลจีหลิน คาดว่าเป็นเสือตัวผู้อายุราว 2 ปี ถูกจับภาพได้โดยทางกล้องวงจรปิด ในเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2553 รัสเซียได้อนุมัติยุทธศาสตร์ชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือโคร่งไซบีเรีย ในปีพ.ศ. 2558 ได้มีการสำรวจพบว่าเสือโคร่งไซบีเรียมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น 480 ตัว ถึง 540 ตัว โดยรวมจำนวนลูกเสือโคร่งแต่ละปีด้วย เสือโคร่งไซบีเรียถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำถิ่นทั่วทั้งพื้นที่เนื่องจากมันเป็นสัตว์พื้นเมืองนั่นเอง เสือโคร่งไซบีเรียเคยใช้เป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขัน Bandy World Championship ในปีพ.ศ. 2524 ซึ่งเล่นที่เมืองคาบาสลอฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของไซบีเรียอีกด้วย เสือโคร่งไซบีเรียเพศผู้น้ำหนักจะอยู่ที่ 180-306 กิโลกรัมอาจยาวได้ถึง 3 เมตร เสือโคร่งไซบีเรียเพศเมียน้ำหนักจะอยู่ที่ 100-167 กิโลกรัมอาจยาวได้ถึง 3 เมตร เช่นกัน สรุปแล้วมีเสือโคร่งพันธุ์ไซบีเรียในรัสเซียประมาณ 20% เท่านั้นที่อาศัยอยู่ในเขตอนุรักษ์ นอกนั้นอยู่ในพื้นที่ที่มีการทำป่าไม้และมีการล่าสัตว์กีบอย่างหนักและเพิ่มขึ้นทุกวัน ที่ประเทศจีนในปีพ.ศ. 2533 มีการพบเห็นเสือโคร่งพันธุ์ไซบีเรียในเทือกเขาฉางไป ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน และในเกาหลีเหนือเชื่อว่ายังคงมีเสือโคร่งพันธุ์ไซบีเรียหลงเหลืออยู่บริเวณภูเขาแปกดู ซึ่งเป็นบริเวณพรมแดนที่ติดต่อกับเทือกเขาฉางไปของจีนนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณมากครับ